เป็นกำลังใจให้เด้อสำหรับคนที่ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ซึ่งเฮาก็เกิดมาเคิ่งคนน่ะล่ะก็บ่คิดว่ามันสิมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็บ่เคยพ้อคือกัน แต่ว่าไอ้ numfon ก็บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์นำเขาหรอกก็เบิ่งข่าวก็เป็นห่วงอยู่ไกลๆส่งกำลังใจไปให้กลุ่มผู้ประสบภัยเนาะอ้วนได้เบิ่งข่าวที่ว่าเขาเจ้าไปซอยผู้ประสบภัยที่ว่าตึกถล่ม30ชั้นบ่ได้เบิ่งอยู่บ่
เบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่อันตาลิโตนเขาเจ้าเนาะแล้วอันนี้คิดว่าเขาเจ้าสิซอยได้จักมื้อวะ
ฮะ
ถ้าซอยช้ากว่านี้มันก็สิทันเนาะว่าบ่
ทานอยู่แล้ว
โหแล้วมีแต่ซากปูนมีแต่ซากเหล็กทับอยู่จั่งซั้นน่ะมันคือสิรอดวะ
เป็นหยังสิบ่
แล้วก็กู้ภัยก็แบบว่ากู้ด้วยความยากลำบากอะน่ะแม่นบ่พูดถึงว่าตาลิโตน
ไม่มีอะไรที่
เบิ่งข่าวก็มีแต่แบบว่าข่าวกู้ภัยที่ว่าตึก30ชั้นถล่มอะแหมแบบ
ไม่มีอะไรที่คนไทยทำไม่ได้
เฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันก็ใช้เวลานะเนาะแนวตึก30ชั้นทับกันลงมาแหมอู้ยตาลิโตนเห็นแล้วแบบว่ามันก็บ่คาดคิดว่าไผสิเกิดเหตุการณ์แนวนี้ขึ้นจั่งซี้เนาะมันก็บ่ได้คาดคิดจั่งซั้นเนาะเห็นแล้วก็แบบว่าอู้คนที่อยู่ติดอยู่ในซากตึกที่ถล่มก็แบบว่าเขาก็มีความหวังว่าเขาสิออกมาบัดนี้ซุมกู้ภัยก็เฮ็ดงานด้วยความยากลำบาก
บ่เป็นหยังน้องเคเก่าเฮายังอยู่กัน
K9
อืม
น้อง K9 ใส่เกิบพู้นได้ใส่เกิบเพิบพร้อมเก่งพร้อมอู้แต่ว่าเทคโนโลยีเขาเจ้าในการซอยแบบดีแรงแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ทุกเคสทุกอันนี้นะติดตามอยู่ตลอดเป็นกำลังใจให้เด้อสำหรับคนที่ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ซึ่งเฮาก็เกิดมาเคิ่งคนน่ะล่ะก็บ่คิดว่ามันสิมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็บ่เคยพ้อคือกันแต่ว่าไอ้ numfon ก็บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์นำเขาหรอกก็เบิ่งข่าวก็เป็นห่วงอยู่ไกลๆส่งกำลังใจไปให้กลุ่มผู้ประสบภัยเนาะสงสารสงสารบ่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเนาะแต่ว่าเฮาก็มันก็หลายๆอย่างทั้งโครงสร้างตึกนำเนาะ30ชั้นตอนนี้ สนง.บ่สนง.เขาก็มาเริ่มมาตรวจสอบแล้วล่ะว่าเป็นหยังตึกมันคือถล่ม ประมาณจั่งซี้เนาะ หลายๆอย่างแหละ ก็สู้กันไปให้กำลังใจกันไปเนาะให้เจ้าหน้าที่เฮ็ดงานโดยความราบรื่นบ่มีอุปสรรคอิหยังเนาะแต่ว่าเบิ่งแล้วมันก็ กู้ยากอีหลีนั่นแหละมีแต่ซากปรักหักพังซาก ไอ้เหล็ก เหล็กใหญ่เหล็กน้อย แล้วก็มีแต่ปูนเนาะ มีแต่ปูน เบิ่งแล้วก็เห็นแต่ความลำบากอุ้ยเป็นตากู้ยากอยู่ดอกพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เนาะสู้ๆเนาะ